ค่ะก็เปิดรับสมัครไปแล้ว โอเคนะ ไปต่อนั้นกรณีที่มีชื่อในทรัพย์คนนี้รักสามีให้เป็นชื่อสามีคนเดียวแล้วปรากฏสามีไปนอกใจไปมีคนใหม่ไปจดทะเบียนสมรสกับหญิงอื่นเขามาถามอาจารย์ว่าอาจารย์แล้ว ทรัพย์สมบัติที่อยู่กันมา30 ปีเนี่ยจะทำยังไง อาจารย์ก็บอกว่าถ้าไม่จดทะเบียนสมรสมีแต่สินไม่มีสินสมรสมีแต่สินส่วนตัว สินส่วนตัวใครสินส่วนตัวมันเขาเป็นชื่อของเขาแล้วแต่ถ้าเกิดมีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าไอ้ทรัพย์ทุกอย่างที่อยู่กัน30 ปีนะ timing มันโชว์อะ timing มันโชว์นะว่าคุณอยู่กันช่วงระยะเวลาเนี้ยมันมีทรัพย์อะไรงอกเงยมาบ้าง แล้วทรัพย์ทุกอย่างที่คุณบอกคุณช่วยกันผ่อนช่วยกันส่งคุณมีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าฉันช่วยผ่อนช่วยส่ง คุณก็มีหลักฐานก็ฟ้องเรียกฟ้องแบ่งทรัพย์เขาเรียกว่าหุ้นส่วนชีวิต ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันหุ้นส่วนชีวิตถ้าเกิดทรัพย์เขาไม่แบ่งให้คุณเลยแล้วเขาไม่มีภรรยาใหม่เราก็ฟ้องค่ะฟ้องแบ่งทรัพย์ในฐานะหุ้นส่วนชีวิตเข้าใจเห็นว่าเข้าใจมา เพราะฉะนั้นทางออกของคนที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสยังมีทางต่อสู้ทางกฎหมาย มองภาพออกไหม หลายๆคนมาฟังอาจารย์แล้วเพิ่งรู้